มาอีกแล้วครับ ฮะผมมาเรื่อยๆ เอ้าอันนี้ก็ทีมงานอื่น <laughs> บ่แม่น <laughs> โอ้ย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่ครับผม
คุณนี่ที่งานรถแห่เจริญศิลป์เขมกมลชัยบ่ได้เลี้ยงข้าวยากมื้อนี้
อืม เพราะว่ากินกินน้ำเพลิน
มี แม่นแม่หนุ่ยมาเฮ็ดกับข้าวสู่กิน
อืม ครับ
เออตำบักหุ่งโอ้เห็นน่ะพี่น้อง
คุณน่ะ
อืม
อันนี้พ่อแหลมครับ
ฮะ
คุณเห็นบ่พ่อแหลมพ่อแหลมเฮ็ดหยังน้อบัดนี้ท่ายางเลาเอกลักษณ์ตลอดปี
พ่อแหลม
แล้วก็ตลอดไป
เอกลักษณ์จริงๆเอกลักษณ์คักๆแล้วพ่อใหญ่แหลมเรา
อืม
นั่นแหละพี่น้อง
อะ
คุณพ่อพ่อแหลมมาหยังนี่โดมสาวน้อยนี่มันไหลบ่แรงแม่นบ่
ยังอยู่แต่มันอันนี้
ฮะ
อันเพิ่นเฮ็ดใหม่มันอันอิหยังเกาะ มันบ่แน่น
โอ้มันบ่แน่นว่าแม่นมันไหลบ่แรง
อืม
เดี๋ยวโดมนี่ก็น้องๆเพิ่นน้องๆแดนเซอร์เพิ่นก็สิพากันมาปูสาดนอน
ครับ
นะครับ
นี่ฮะ
กับพระเอกปุ๊กพงศธรสาวหน่อยหน่วยสามเพื่อครับ
บ่นะ <laughs> เออบ่แม่นนะ อะๆจานโอมฝากแหน่เดี๋ยวไปหยับรถก่อน
โอเค
ฝากแหน่
ครับ
อะหยับรถก่อน
ครับอยู่ในช่องฟุกพงศธรมณีสายครับอืมสาวหน่อยหน่วยสามครับ อยู่ครับพี่เข็มครับ
ก็พ่อแหลมมาหยังน้อโอ้ไปพู้นน่ะ ไปเห็นแนวกินแล้วพ่อใหญ่แหลมมักลิ้นไม้ลิ้นฟ้าพู้น
โอ้
มันแก่แล้วพ่อ
เอาเมื่อกี้ป่ะครับ
เอาไปกี่
ครับนี่อยู่
เอา
โดมเจริญศิลป์ครับ
แต่ตามอัธยาศัยล่ะใครก็บ่มีอันห้องน้ำให้ดอกห้องน้ำมันมีอยู่สองห้อง อืมได้ส่ำนี้
มันหยังอีกเนี่ย
เออผู้ใดขี่รถพิจารณาเจ้าของว่าซั่นห้องน้ำมันมีส่ำนี้
ทีมงานสาวน้อยครับ ทีมงานสาวน้อยมาเห็นหยังอยู่โดมเจริญศิลป์ครับมาเห็นหยังครับพี่เข็ม
เนาะ ฮะ
ทีมงานสาวน้อยมาเห็นหยังอยู่โดมเจริญศิลป์
มื้อนี้บ่
ครับ
จ้างเลามางั้นซื่อๆนั่นแหล้ว
งานงานงานปีใหม่ป่ะครับ
แม่น
โอ้
สิบอกน้องๆไว้ว่าเดี๋ยวหลังปีใหม่หลังวันที่เก้าอ้ายสิพาฉลองปีใหม่จ้างหมอลำสาวน้อยมาฉลองมื้อแลง
ครับอยู่โดมเลยได้ครับเนี่ย
อยู่โดมเรา
ปาด
อยู่โดมเรา
ครับปวดปวด
จ้างสาวน้อยโอ้สวัสดีครับบ่เห็นหน้านานแท้กันคิดฮอดคิดฮอด
ครับถ้าอมสองกล้องครับ
สาธุครับสาธุครับสาธุครับนะบอกมันก็เข้า เอารถไปเฮ็ดอีก งานกำลังเข้า ครับ มาเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับตอนนี้ก็จังไหนตั้งห้านครับจังไหนก็ตั้งห้านแล้วนี่อัน
วันนี้ฟรีคอนเสิร์ตบ่นี่
ครับพวกพวกสะทอนกันแล้วมามาแล้ว
มีหลายคู่เข้า
ครับ
กินเลี้ยงปีใหม่จังซะหน่อย
แม่นกินเลี้ยงปีใหม่จ้างสาวน้อยมา
ครับทายกันเองนะครับสามสามสหายครับ
แม่น อืม อืม
แต่ว่าอืม
ครับ
ออมยังอาซีบ่เนี่ย
ผมสาวหน่อย
นี่ นี่แหละครับ กินเลี้ยงปีใหม่เขมกมลชัยจ้างสาวน้อยมาเล่นครับ
ก่อนคลิปต่อไปนะครับก็ถือถือให้พ่อเนี่ยเอออย่าบีบเด้ก่อนคลิปต่อไปครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับมื้อนี้ก็สิมีคลิปให้พี่น้องเบิ่งหลายๆคลิปพี่น้องเพราะว่าก่อนมือก็แบบว่าที่งานเขามาไปบรรยากาศไทยเสาโดมระหว่างที่การ
อืม
ท่านสาวหน่อยมาเนี่ยก็ไทยเสาโดมเออไทยเสาโดมคนกับเบิ่งสาวหน่อยนะเพิ่นว่า
อืม
เออแต่ว่าถ้าสาวหน่อยไปใส่ทางไทยเสาโดมคนมาก่อนคลิปต่อไปที่เขาเรื่องเอ่อ
นั่นครับ แม่มาแล้วครับ
ตัวพ่อแบบตัวโตแล้วครับผมเป็นอย่างวันนั้นหาหมากหาหมากหมากลิ้นฟ้าบ่
นี่ครับเริ่มขนของลงแล้วขนของลงแล้วครับ
คนดังเลยครับย่างนี้เห็น
คนดัง
ก่อน
แล้วก็ตั้งห้านเลยได้ครับ
อืม
เป็นกินเลี้ยงปีใหม่
พระเอก
สาวหน่อย
เอาดีครับ พ่อคือมาดครับ
มาบ่มีมือ
มาบ่มีมือ
เออเออใส่มือ อันนี้มันไฟใส่
ฮะ
ไฟ
เฮ้ย
ลูกสาวคนนี้เข็ม
ลูกสาวพ่อใหญ่เข็ม
สาวเสียม
ลูกอีหลีนี่
ลูก ลูกสาวเขมกมลชัยลูกสาวแบบลูกสาว
พ่อเขาถามว่าลูกอีหลีบ่เพิ่นว่า
ฮะ
เขาถามว่าตาเป็นลูกพ่ออีหลีบ่
เกิดลูก
คือกันนี่หั่นดอก
คือกัน
ว่าคือกันหมายถึงอิหยังคือกันมึนคือกันบ่
มันคือกันให้ลูกให้พ่อนะพ่อ
บ้านยังนี่
บ้าน
ดอนฮี
บ้านดอน
เดี๋ยวนอกไทยฝากรวมฝากที่ช่อง
บ้านดอน ดอน
ดอนฮี
ดอนนี้ดอนนี้
โอ้ค่ะเจ้าอะไรเดี๋ยว
บ้าน
เออ
หาหมองยอดมาหย่อนเสียง
ดอนนี่แต่เอาได้ทางนี้ย้อนบ่เอาเอากล้องเอากวางเอากวาง
เอา พอถามแม่มีมีบอกบังไฟบ่ใช่
เนี่ย
แนวใดน้อบ้าน
พอสิหา
เอาความมา
ผม
เอา
ค่ะ
ก็สิฮู้
หางเขา
เอาได้แล้วได้แล้ว
ผมก็สิฮู้
ที่ผู้เล่นบังไฟบ่
หนึ่งสองสาม
สร้างหลายเหรียญบังไฟอยู่วะ
พอจะได้หางไหม
สร้างหลาย
พี่โม่งพี่โม่งเราเล่นบังไฟอยู่เลยเนาะ
เอากำลังอันหาหมูยินบังไฟอยู่
เราบ่เล่นบั้งไฟเราเล่นแนวอื่น
เราเล่นหยัง
หนึ่งพ่อหันหน้ามาทางพี่หนึ่งสองสาม
พอจะได้หางไหมหางไฟหน่อย
โอ้บ่หาหาบั้งไฟน้อยสิเอาไปเล่นอันนี้นะบ่
เออ เอามาใส่มันมีบางอยู่มันบ่มีบ่มีหาง
สิเอาอยู่ไสน้อบาดนี้ผมก็บ่รู้
ไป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 ผมก็ตอบได้ไหมเอาที่ไปต่อกันครับ
ทัก
เอาหมอนี่แม่นไผของ
หมอนี่คือลูกชายครับ
ใช่อีหลีบ่เราไปทาย
ลูกลูกชายแบบขี้กระตือกของเราแหน่จักหน่อย
บ่เคยเห็นแต่กี้อยู่พุ่นแหม
หั้นล่ะครับอยู่นำกันล่ะพ่อแต่กี้
ผู้สาวน้อยแหม
ออกมาก็มาอยู่กับนี่หัวหน้าเขมกมลชัย
เอ้าผู้ใดโทรมาบ่ได้รับ
เอาพูดนาหนูว่าสั่นพูดนาหนูบ่
พ่อ บ่บ่ใครเห็นกัน
กินปูกันแน่ล่ะ
ฮัลโหลครับ
ฮะ
ตะกี้อยู่รถไง
บอกชื่อว่าหยัง
น้ำตาล
โอ้น้ำตาลเออ เออพักหนึง พักหนึงก็ไปอยู่นำกันตัวพักหนึงน้ำตาล
ค่ะ
อืม
โอ้
พักหนึ่งไปอยู่นำกัน ตอนใด
อืมช่วงแล้ว
มันบ่เคยไป
ฮอดใจอยู่เด้
ช่วงนั้นช่วงนั้น
พ่อ
เนาะ
ช่วงนั้นช่วงอันปิดวงหรือเปิดวงนี่แหละไปเต้นน้ำเหล้าอยู่
บ่
หน้าห้าน แต่ว่าจำเดี๋ยวบุบุ
ได้ได้น้ำตาลน้ำตาล
แต่มันถือด้วยน้ำตาลกับน้ำหวาน
ตอนนั้น
อืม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 
ตอนนั้นว่าน้ำตาลมาขึ้นมาขึ้นอยู่รถแห่
แม่นค่ะ
ช่วงไอ้เข้าอันยังก่อไอ้ยังก่อกลุ่มปิดเห็นไหม
อ๋อ
เขาเล่นกลุ่มปิดกลุ่มเปิดอะนะ
อ๋อ อันนั้นอันนั้นแม่นแม่นแม่นแมวหลาแม่นบ่
เออแมวน่ะน่ะแม่นแม่น
แมวหลาแม่นแม่น
อืม
เคยไปขอน้ำเหล้าอยู่แล้วเคยหยอกอยู่
มันสิชื่อบ่ได้
อืมสุดยอดดีครับพ่อแหลมจำได้ครับผม
ความจำมันดีเห็นได้น่ะ
แม่น
จำว่าพระเอกผู้พงศธรได้เนาะ
บ่ได้
ก่อน
มันจะทอย
อ๋อลำสังทองนำกันเด้พ่อลำสังทองเนี่ยพ่อเป็นพระฤาษีนั่น
ตัวไปยังก่อน
ผมเป็นเด็กน้อยนำก้นพ่อ
ชื่อหน้าได้อยู่มึงอยากชื่อ
โอเคครับอ่ะเอาซ้ำนี่ก่อนกันแล้วกันครับพี่น้องครับผม
เอาบางเรื่องไปใส่
บรรยากาศจำนี่แล้วกันครับผมบ๊ายบายเด้อ。